สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ปิยบุตรหนุนเพื่อไทย ยื่นแก้ สองห้าหก ทำประชามติ สองที แนะก้าวไกล เร่งชงร่างประกบ เชื่อสิ้นปีนี้ชัดเจน จากกรณีที่พรรคเพื่อไทยนำโดยนายชูศักดิ์สิรินิล สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงนำ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สสพรรคเพื่อไทย ยื่นร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติม ต่อประธานรัฐสภาเมื่อ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ให้รัฐสภาแก้ไขมาตรา สองห้าหก พร้อมทำประชามติ สอง จาก สาม ครั้ง เพื่อประหยัดงบประมาณ และประหยัดเวลานั้น ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า อดีตสสบัญชีรายชื่อ เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวโดยระบุว่า พรรคเพื่อไทยนำโดย รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินิล แถลงข่าวเรื่องของการทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดยเห็นว่าทำประชามติสองครั้ง ครั้งแรก ทำประชามติร่างแก้มาตรา สองห้าหก กำหนดให้มีสสรและครั้งที่สอง ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่สสรทำเสร็จ ผมเห็นด้วยกับวิธีการที่อาจารย์ชูศักดิ์และพรรคเพื่อไทยเสนอนี้ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกว่าการทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องทำประชามติก็จริง แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทำตอนไหน ดังนั้นเมื่อสสรทำร่างใหม่เสร็จ ก็ค่อยไปทำประชามติตอนนั้นก็ได้ ชาวระนองหนุนโครงการแลนบริดจ์มั่นใจช่วยพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดดีขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำคณะรัฐมนตรีมาประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนอง พร้อมติดตามโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามัน หรือแลนบริดจ์ชุมพรระนอง ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคมนั้น ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการแลนบริดจ์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนหลากหลายอาชีพส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นด้วยกับโครงการแลนบริดจ์ที่จะมาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดให้ดีขึ้น นางสาวณัฐพัฒน์จิรัชยา อาชีพค้าขายกล่าวว่าก็ดีระนองจะได้บูมขึ้น แนวทางนี้ดีมากเลย น่าสนใจมองว่าถ้าเรือสินค้าได้เข้าจังหวัดระนอง ธุรกิจอื่นๆก็จะดีขึ้น ทั้งรายเล็กรายน้อยก็จะดีขึ้นตามเศรษฐกิจประชาชนนั้นจะได้ดีขึ้น มีธุรกิจเพิ่มขึ้นก็ฝากความหวังไว้กับนายกด้วย เศรษฐามาก็ต้องเป็นเศรษฐีสำหรับชาวระนอง นายมนชัย พรัตรักษา จักรยานยนต์รับจ้าง กล่าวว่าเคยได้ยินโครงการมองว่ามันก็ดีเพราะมันจะได้เจริญขึ้น เดี๋ยวนี้น่ะไม่ว่าอะไรมันก็แย่ไปหมดแล้วถ้ามีโครงการแบบนั้นมันก็จะทำให้ดีขึ้นลูกหลานก็จะได้มีงานมีการทำด้วยเพราะเดี๋ยวนี้น่ะมันก็ลำบากอย่างแรงอยากให้มีโครงการเกิดขึ้นจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่ยากจนอันดับสิบของประเทศไทยแล้วแต่ถ้ามีความหวัง ผ่านหน้าผ่านตามาคือโครงการแรนบิดและผู้ประกอบการในจังหวัดระนองนั้นจะไม่หยิบหรือคว้าเอาไว้เพื่อทำให้เมืองนี้บ้านเมืองนี้เจริญขึ้นมาความคืบหน้าพลเรือนอย่างน้อย ยี่สิบ คนถูกสังหารโดยกองกำลังทหารพม่าในช่วง ห้า วันที่ผ่านมา พลเรือนอย่างน้อย ยี่สิบ คนรวมทั้งเด็กและผู้สูงอายุถูกสังหารในช่วง ห้า วันที่ผ่านมาในขณะที่กองกำลังทหารของเมียนมายังคงสังหารตามอำเภอใจยิงถล่มพื้นที่อยู่อาศัยและเผาหมู่บ้านเพื่อตอบโต้การสูญเสียในสนามรบต่อกลุ่มต่อต้านระบอบการปกครองและกองทัพชาติพันธุ์ทั่วประเทศ กลุ่มต่อต้านอ้างว่ารัฐบาลทหารยังคงก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติอย่างโจ่งแจ้งโดยการโจมตีเป้าหมายที่ไม่ได้สู้รบ มีการรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่และรัฐชินรวมถึงภูมิภาคพะโคและสกาย พลเรือนเจ็ดคนถูกสังหารในการทิ้งระเบิดโดยรัฐบาลทหารโดยมุ่งเป้าไปที่หมู่บ้านต่างๆในรัฐยะไข่ แม้ว่าในขณะนั้นจะมีการปะทะภาคพื้น กับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ เอ เอ รัฐบาลทหารได้ใช้ปืนใหญ่และเรือรบ เอ็ม ไอ สามสิบห้า เพื่อโจมตีหมู่บ้านลิงซินในเมืองกวักตอรัฐยะไข่ในบ่ายวันพุธส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหกรายพลเรือนรวมทั้งเด็กสองคนและอีกหลายคนนั้นได้รับบาดเจ็บตามการรายงานของ เอ เอ และสื่อท้องถิ่น กองกำลังของรัฐบาลเผาหมู่บ้านใกล้กับซิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่ หน่วยทหารห้าสิบนายได้เผาบ้านเรือนกว่าแปดสิบหลังในหมู่บ้านต่อกันใกล้กับเมืองซิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่เป็นครั้งที่สองเมื่อวันจันทร์ตามการรายงานของสื่อท้องถิ่นและกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์รัฐยะไข่กองทัพอารักันที่กำลังต่อสู้กับรัฐบาล ความคืบหน้ากองทหารพม่าอีกสองร้อยเจ็ดสิบแปดนายหลบหนีไปอินเดีย ทหารพม่าเกือบสามร้อยนายข้ามชายแดนอินเดียเมื่อวันพุธหลังจากพ่ายแพ้ต่อกองทัพอารักันและพันธมิตรฝ่ายต่อต้านกองทหารรัฐบาลมากกว่าเจ็ดร้อยนายได้ข้ามเข้าสู่อินเดียตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน ตามการรายงานของสื่ออินเดียทหารประมาณสองร้อยเจ็ดสิบแปดนายเข้าไปในบันดุกบาในเขตล้อไตมิโซรัมเมื่อวันพุธหลังจากการปะทะกันใกล้กับแม่น้ำตามแนวชายแดนรายงานระบุว่าทหารติดอาวุธและยุทโธปกรณ์ครบครันและพักค้างคืนที่ค่ายปืนไรเฟิลอัสสัม คำแถลงของ เอ เอ ระบุว่าบุคลากรของรัฐบาลทหารมาจากค่ายฮานามาดาและการกระทวงในเมืองปาลัดเวทางตอนใต้ของรัฐชิน เอ เอ เตือนพลเรือนเมื่อวันอาทิตย์ว่าบุคลากรของรัฐบาลจากค่ายต่างๆกำลังหลบหนีและพวกเขาอาจมีอาวุธและเป็นอันตรายและบอกว่ากองทหารกำลังไล่ล่าทหารที่หลบหนี ในช่วงต้นเดือนมกราคมทหารหนึ่งร้อยสี่นายละทิ้งค่ายชินเล็ดวาในเมืองปาลัดเวหลังจากที่ เอ เอ นั้นบุกยึด พวกเขาเข้าไปในมิโซรัมและมีรายงานข่าวว่าทหารอินเดียได้บินไปยังชิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่เมื่อ สิบเอ็ด มกราคมในช่วงปลายเดือนธันวาคมเจ้าหน้าที่รัฐบาลทหารหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายได้หลบหนีออกจากค่ายในเมืองปาลัดเวหลังจากที่ เอ เอ นั้นถูกจับตัวไปและมอบตัวให้กับตำรวจมิโซรัม